วันนี้เราก็อยู่กันที่ ร้านน้ำเงี้ยว ป้านวล เป็นขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับ ซึ่งสีก็ ดูน่าจะเข้มข้น นุ่มๆเหนียวๆอะ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ channel มิตรคู่พุง วันนี้เราก็อยู่กันที่ ร้านน้ำเงี้ยว ป้านวลนะครับ ร้านน้ำเงี้ยวป้านวลก็เป็นร้านน้ำเงี้ยว เก่าแก่ร้านหนึ่งนะครับ ที่เปิดมานานมากแล้ว แล้วก็ผมจะบอกว่าผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดู บรรยากาศข้างในกันเลยนะครับ ว่าร้านข้างน้ำเงี้ยวป้านวลจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเราก็จะมีคนแอบซุ่มอยู่นี่2คนนะครับ นี่เราก็เจอนักท่องเที่ยวจีนอยู่ตรงนี้1คนนะครับ <laughs> นักท่องเที่ยวจีนมาทุกที่เลยนะ นี่นะครับ บรรยากาศในร้านนะครับ ก็จะ โปร่งนะโปร่งๆโล่งๆนะครับนี่นะครับ เราก็จะมี น้ำเงี้ยวนะครับ ที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เส้นขนมจีนนะครับ แล้วก็มีข้าวกันจีนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเครื่องเคียงนะฮะ มุมเครื่องเคียงก็จะมีเขาเรียกว่าผักกาดดองนะครับ แล้วก็จะมีถั่วงอกตรงนี้ มีมะนาวตรงนี้ เขาก็จะให้กระบวยแบบสำหรับผัดข้าวผัดมาอย่างนี้ <laughs> น้ำเงี้ยวที่ดีต้องกินคู่กับผักกาดดอง เราก็จะตักผักกาดดองเอาแต่ผักกาดดองนะฮะไม่เอาน้ำนะครับ อย่างนี้นะครับ ไป กินกับ1ถ้วย แล้วก็อยู่แล้วก็มีมะนาวอย่างนี้ ก็ถั่วงอกนี่ต้องใส่เยอะๆหน่อยนะครับ นี่นะฮะ3อย่างนะครับ
โอ้ยอ่ะ
วิขับเข้ามาสิ นี่นะครับไปกันเถอะ <laughs> อ๋อมีอีกอันหนึ่งก็คือเขาขายพริกน้ำเงี้ยวด้วยนะครับเป็นกิโล สามารถที่จะซื้อพริกน้ำเงี้ยวแล้วก็ไปทำทานเองที่บ้านได้นะครับ พริกน้ำเงี้ยวเขาก็ขายกันอยู่ที่เนี่ยครับ มีแบบครึ่งกิโลแล้วก็1กิโลนะครับ100กับ200ก็เยอะ อิ่มได้ทั้งครอบครัวนะครับ นี่คือ คั่วพริกน้ำเงี้ยว นะฮะ เหมือนเคยเห็นของจีนอะที่จีนเขาเป็นแบบนี้แล้วก็จะเป็นเตาถ่านอะแล้วมันก็จะหมุนอะไรสักอย่างเงี้ยแต่อันนี้
อ๋อ เป็นเตาแก๊สหอมมาก
ใช่เนี่ยฮะ กิโลละ200ครึ่งกิโลก็100 บาทนะครับ สั่งได้ที่ร้านน้ำเงี้ยวป้านวลนะครับ เดี๋ยวแปะเพจให้น้ำเงี้ยวป้านวลนะครับ นี่หอมมาก มีแต่น้ำเงี้ยวหมูใช่ไหมครับ งั้นเอาเส้นก๋วยเตี๋ยว1เส้นขนมจีน1แล้วก็ข้าวกันจีน2ครับ ครับธรรมดาหมดเลยครับ มีแค่นี้จริงๆเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนเขาจะขายอาหารพังงาอาหารยวน อาหารยวนซึ่ง จริงๆอยากมากินอาหารยวนด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้ขายเป็นพักหนึ่งละเดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่า น้ำเงี้ยวเขาจะรสชาติเป็นยังไงนะฮะมันจะแตกต่างจาก อีก4ร้านที่เราไปชิมมาหรือไม่นะครับรสชาติเป็นยังไงนะครับ ติดตามได้ต่อจากนี้ ระหว่างที่เรารอน้ำเงี้ยวนะครับเราก็จะมีน้ำมะตูมเย็นๆนะครับ มีน้ำมะตูมมีน้ำกระเจี๊ยบ มีน้ำโอเลี้ยงมีเป๊ปซี่น้ำเปล่าครับเพราะว่าสั่งน้ำสมุนไพรอร่อยหอม สดชื่นนะฮะน้ำเงี้ยวก็มาละน้ำเงี้ยวเยอะแยะเลยแล้วก็มีข้าวกันจีนนะครับข้าวกันจีนน่ากินมาก กลิ่นมันช่างเย้ายวนนะครับ โอ้อร่อยจังข้าวนุ่ม กินกับผัก
เป็นยังไงบ้างคะ
หอมมากเลยค่ะรสชาติมัน เหมือนมันเข้มข้นนะ
อืม
มันมีความเขาเรียกว่าเข้มข้นกว่า
อืม
ที่เคยกินมา
อืม
นะ คิดว่า ชอบข้าวมันจีร้านนี้อันนี้จะเป็นขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับซึ่งสีก็ ดูน่าจะเข้มข้น มีทั้งเลือดมีทั้งหมูนะครับ ชามละ40 บาท
ว้าว
นะ พิเศษ50นะครับถ้วยละ40 บาทได้เยอะมากนะฮะ โอ้ยเห็นสีอย่างนี้นะเผ็ด
อืม
ค่อนข้างเผ็ดนะครับแล้วก็มีความหอมของพริกน้ำเงี้ยวเครื่องแกง จะบอกว่าเป็นรสชาติกลางๆไม่ใช่ละเพราะมันเข้มข้นเหมือนกันนะ
อืม ไหน
แต่ว่ามันเข้มข้นมันก็ไม่ได้เข้มข้นมากมันเป็นรสอ่อนแต่ว่าเผ็ดแต่ว่าทานง่ายนะครับเราจะเติม ถั่วงอกนิดนึงแล้วก็ใส่มะนาวนิดนึง ใครชอบเผ็ดนะครับเติมพริกได้นะฮะพริกขั่ว หอมด้วยแต่ว่าผมคิดว่าแค่นี้เผ็ดละ นะ ความเค็มพอดีน้ำตาลพอดีทุกอย่างไม่ต้องใส่เพิ่มแค่เปรี้ยวอย่างเดียว อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ชิม คำใหญ่ๆนี่หมู มีมีดบอลด้วย
หมูพันกบ
<laughs> พอตัดรสเปรี้ยวก็จะอร่อยขึ้น จากที่อร่อยอยู่แล้วนะฮะ มาบก็ให้ ใส่มะนาวแล้วอร่อย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ แคบหมูแล้วก็แคบพอง แคบหมูก็เป็นทำจากหมูเนาะแคบพองก็ทำจากหนังแคบพองก็ทำจากหนังควายนั่นแหละถูกแล้ว
ใช่
จริงดิ
เพิ่งรู้จริง
เพิ่งรู้
ๆอ๋อเหรอ ใช่ ควาย จุ่มจุ่มจุ่ม
จุ่มเข้าไปนะครับ
อืม เด็ดเวอร์
ดีมาก
คือเรากินหนังควายมาตลอดเราไม่รู้
ดูเลือดเขาสิ เลือดเขาเนี่ยแล้วอีกถ้วยหนึ่งนะ นี่ก็จะเป็น เส้นก๋วยเตี๋ยว ซึ่งจริงๆพี่เป็นคนชอบกินเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ มันจะมีก๋วยเตี๋ยวแบบสมัยก่อนอะที่มันใช้แต่เส้นเนี้ย
ก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อน
โบราณมากเลยแล้วเขาก็จะมีแต่เส้นเนี้ยที่มันไม่ใช่เส้นเล็กอะบ้านเขาเรียกว่าเส้นใหญ่
อ๋อ ที่พี่เคยบอก อ๋อ บ้านเราเรียกเส้นกาก
เหนียวนุ่ม เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากครับ
ไม่ใช่เส้นจันทร์ มันดูนุ่มกว่าร้านที่ผ่านมาป่ะ
ใช่มันเหมือนเส้นจันทร์อะ
ที่เขาไว้ผัดไทย
แต่ว่ามันเป็นเส้นอย่างเงี้ยแล้วมันนุ่มๆอ่ะ นุ่มๆเหนียวๆอ่ะ เส้นนี้ดี ไม่ใช่เส้นใหญ่แป้งทั่วไป เออว่ะ กินไปกินไปก็เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไม่ได้ ผักกาดดองช่วยตัดนี่แย่เลย อ๋อเดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้ลอง
อ๋อข้าวเงี้ยว
ข้าวเงี้ยว เราก็จะเอา นี่นะครับ น้ำเงี้ยวนะครับ ตัก ผสมกัน กินพริกทอดด้วยกรอบอร่อย ข้าวกันจีนที่นี่จริงๆเลย
มีของคู่กัน
มันนุ่มมากเลยนุ่มอร่อยหอมมาก เอาละตอนนี้ก็ ขอตัวกินแบบยาวๆนะครับ
อร่อยไหม
การท่องเที่ยวจีนนะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ
ไปอยู่บอกฟังไว้ก่อนแป๊บนึง
มะนาวอยู่นี่นะคะมะนาว
แต่เขามีโต๊ะให้นั่งเต็มเลย
เหลือ2 อัน
ตรงนี้ก็มีซุปเส้นเล็ก อืม ดี อืมใส่โฟมเนาะ กับตรงข้างหมอนนท์นั่นก็อร่อย นานหรือยังคะ
เปิดมา10 กว่าปีแล้วจริงๆแล้วเริ่มมาจากอาหารเวียดนามตัวเอง
อืมนั่นแหละ
ถึงเป็นอาหารยวนพังงา
นั่นอะ
พังงานี่คือจื่อแฟนจื่อพังงาตามบัตรประชาชน
อ๋อ
อาหารยวนพังงา
เราไม่ได้ขายแล้วเหรอ
ตั้งแต่โควิด
เหรอครับแล้วจะมี กลับมาขายไหม
อีกกดติดตามตอนต่อไป
<laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป
ตั้งแต่โควิดก็5 ปีป่ะ
ครับใช่ใช่
แป๊บนึง5 ปีแล้วแต่ก่อนมีลูกน้องเป็น10อะ
ครับ อืม
เป็น10นี่ก็
ครับ
มาทุกช่องเลยนะทีวงทีวีดาลงดารา
ครับ
มาหมด
มาหมด
ดาราที่มาประจำก็มีถึง สินจงสินใจ ไอ้อย่างก็ไอ้นี่ก็มาตลอดไอ้ดาไอ้ดูฟินนี่มาตลอด
อืม
แล้วผมเป็นเพื่อนสนิทกับอาจารย์ไข่มณีพนา
อ๋อ
ถ้ามาก็จะมาหากันตลอด
ครับ
ครับ <laughs> แล้วคุณยายก็ยังอยู่อายุ98เนอะ
นี่ครับ ก็ไหม โอ้โห98แล้ว
ป้านวลครับคนนี้คือป้านวล
ก็คือป้านวลนี่แหละอ๋อ
ยังอยู่ครับ ยังอยู่
คุณยายเฟี้ยวมาก
แข็งแรงอยู่
ใช่ สอนมอไซค์
คุณยายอย่างเท่อะ
อีกซิ่ง
โอ้
98แล้วเริ่มเบลอแล้ว
ปกติ
อีก2 ปี
จะร้อย
แล้วจะได้จะติดตามเนาะขอบคุณ
ได้ครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ กินกัน หมดทุกคนทุกถ้วยทุกชามนะครับ ไม่น้อยเลย ก็ ใครที่นะครับสนใจน้ำเงี้ยวที่ตามที่บอกเลยคือรสชาติ ไม่ถึงกับเข้มข้นมากนะครับเป็นรสชาติกลางๆแล้วก็ อาจจะเผ็ดนิดหน่อยแล้วก็สถานที่ก็มันดูร่มรื่นนะครับแล้วก็ไม่วุ่นวายนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับร้านมิตรคู่ครัวนะครับร้านเครื่องครัวภาคเหนือนะครับที่มีทั้งขายปลีกขายส่งและก็รับส่งทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณสถานที่นะครับร้านน้ำเงี้ยวป้านวลนะครับ ก็วันนี้ก็ ลากันไปก่อนด้วย น้ำมะตูมเย็นแถมแถมแถม